รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ศูนย์พัฒนาทักษะอุตสาหกรรมและภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเชิญชวนเข้าร่วมอบรมระบบกักเก็บพลังงานและสถานการณ์พัฒนาการของแบตเตอรี่ สิบสาม ธันวาคมนี้ ศูนย์พัฒนาทักษะอุตสาหกรรมและภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีชวนผู้ที่สนใจเข้าอบรมระบบกักเก็บพลังงานและสถานการณ์พัฒนาการของแบตเตอรี่วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีโดยมีหัวข้อการอบรมได้แก่ หนึ่ง ระบบกักเก็บพลังงาน สอง พัฒนาการของแบตเตอรี่ สาม การทดสอบและการวิเคราะห์แบตเตอรี่ สี่ การออกแบบและการประยุกต์ใช้งานแบตเตอรี่ ห้า การทดสอบแบตเตอรี่โดยเครื่องชาร์จ ดิสชาร์จ หก การวัดค่าความต้านทานภายใน เจ็ด การวัดค่า ซี ซี เอ แปด การประกอบแบตเตอรี่จาก Cell to Pack เก้า การทดสอบความสามารถของแบตเตอรี่เมื่อประกอบเป็นแพ็คพร้อมใช้งาน ซึ่งผู้เข้าอบรมจะได้เรียนรู้ระบบกักเก็บพลังงานและแบตเตอรี่ได้แพร่หลาย สามารถประยุกต์ใช้ในงานตามคุณสมบัติที่เหมาะสมของแบตเตอรี่แต่ละชนิดได้ อีกทั้งยังได้เรียนรู้ถึงภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในการประกอบแบตเตอรี่ที่สำคัญ สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดในภาคธุรกิจได้ โดยมีค่าลงทะเบียน สี่พัน บาทต่อท่าน รวมค่าอุปกรณ์ อาหารว่างและอาหารกลางวัน รับสมัครเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ทั้งนี้ภายหลังการจบการอบรม ผู้เข้าอบรมจะได้รับแบตเตอรี่โซเดียมขนาด สิบสอง โวลต์ สิบ เอ เอช สำหรับใช้สตาร์ทเครื่องยนต์ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทฟรี ผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สองห้าสี่เก้า สามศูนย์แปดหก หรือที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า สี่ หนึ่ง และ Facebook ไอ เอส ดี ซี Training Center